นี่เป็นไตรโคเดอร์มาซึ่งเป็นเชื้อราที่ดีมีประโยชน์ต่อพืชที่ผ่านขั้นตอนกระบวนการทำเป็นที่เรียบร้อยพร้อมนำไปใช้ของนางสาวนวพรไพวันสถาพรเจ้าของสวนเกษตรในพื้นที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีโดยนางสาวนวพรไพวันสถาพรได้กล่าวว่าตนประกอบอาชีพรับราชการเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีและทำสวนผลไม้จำนวนสี่ไร่ควบคู่กันไปด้วย โดยในส่วนของการทำสวนผลไม้นี้ตนก็จะเน้นทำเกษตรแบบปลอดสารเคมีปลูกทุเรียนปลูกเงาะซึ่งต้นผลไม้ล้วนเจริญเติบโตให้ผลผลิตที่ดีซึ่งสิ่งหนึ่งที่ตนทำเองและก็นำมาใช้ในสวนเกษตรเพื่อป้องกันโรคพืชก็คือไตรโคเดอร์มาโดยได้ศึกษาเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์และก็นำมาทดลองทำจนได้ผลในการนำมาใช้กับต้นเงาะต้นทุเรียนที่ตนปลูกสำหรับวิธีการทำก็คือนำข้าวมาหุงในอัตราส่วนข้าวสามส่วนน้ำสองส่วนจากนั้นก็นำข้าวที่หุงสุกแล้วมาตักใส่ถุงรอให้อุ่นและทำการใส่หัวเชื้อลงไปเล็กน้อยและมัดปากถุงให้แน่นจากนั้นก็จิ้มถุงให้เป็นรูให้มีอากาศเข้าไปหลายๆรูวางทิ้งไว้ในที่ร่มประมาณหนึ่งสัปดาห์เชื้อราก็จะเจริญเติบโตเม็ดข้าวเป็นสีเขียวซึ่งไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราชนิดดีที่มีประโยชน์ต่อพืชโดยการใช้ก็นำไปผสมกับน้ำและก็นำไปใช้ในการฉีดพ่นและก็นำเม็ดข้าวไปโรยที่โคนต้นไม้รักษาโรครากเน่าโคนเน่าในพืชได้ดีมากครับ ยกตัวอย่างครับที่ถือนี่คืออะไรฮะ
ค่ะ อันนี้เอาข้าวนะคะข้าวมาหุง
ครับ
ข้าวหุงแบบหุงน้ำแห้งๆ
ครับ
อัตราส่วนข้าวสามส่วนน้ำสองส่วน
ครับ
หุงเสร็จแล้วเราก็เอามาตักใส่ถุง
ครับ
แล้วก็รอให้มันอุ่น แล้วเราก็ใส่หัวเชื้อลงไปนิดนึง
ครับ อ๋อหัว
นิดมากๆเราทำให้ถุงมันมีเหมือนมีอากาศ
ครับ ครับ
แล้วก็พอใส่หัวเชื้อเสร็จเราก็มัดให้มันป่อง
อืม
แล้วก็จิ้มทั้งหมดสี่สิบรู
อ๋อจิ้มด้วย
วางทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์
อือฮึ
เขาก็
วางทิ้งไว้ที่ร่มหรือว่า
ทิ้งไว้ในที่ร่มค่ะ
อ๋อที่ร่มนะครับครับ
นะราเขาก็มีการเจริญเติบโต
เขาก็จะทำงานเขาอ่า
ใช่ เจริญเติบโตแล้วก็กลายเป็นสีเขียว
ยานี้รานี่คือราดี
ราดีค่ะ
อ๋อครับ
ไตรโคเดอร์มาคือราชนิดดี ค่ะ
อืม
แล้วก็เวลาใช้ก็ต้องเอาไปใส่น้ำ
ครับ
แล้วก็ไปขยำเพื่อให้ราสีเขียวมันออกมา แล้วเราก็ใช้เม็ดข้าวของราเนี่ยไปโรยโคนต้นอีกทีก็ช่วยรักษารากเน่าโคนเน่า
อือฮึ
ค่ะไฟท็อปทั้งหลายได้ทั้งหมด
นอก อ๋อนอกจากรักษาไฟทอปธอร่า
รักษาใบใช่ รักษาทั้งใบรักษาทั้งโคนทั้งรากด้วย
อ่า ครับ อ๋อครับครับนอก
ค่ะ
นอกจากนอกจากทุเอ่อพูดรู้สึกเขาจะใช้ในทุเรียนเยอะ
ค่ะ
พืชอื่นด้วยไหมครับที่เราปลูก
พืชอื่นก็ใช้ได้ทั้งหมดค่ะ
ครับอืม
ค่ะ เงาะก็ใช้ได้
อื
ค่ะ
ม
ที่ที่เขาเป็นเชื้อราใช้ได้หมด
เขาเขาจะไปบำรุงต้นบำรุงดินอะไรด้วยไหมหรือว่าหรือว่าเขาเขาจะป้องกันตรงนี้
ใช้ใช้รักษามากกว่า
ใช้รักษามากกว่า
ค่ะ
อ๋อส่วนการบำรุงเรามีสูตรอย่างอื่น
รา ราชนิดดีจะไปแย่งอาหารราที่ทำให้เกิดโรค
อือฮึ
ทำให้ราเกิดโรคเนี่ยขาดสารอาหารแล้วเขาก็ตายไป
อือฮึ
ทำให้รากต้นไม้เนี่ยสามารถดูด ดูดอาหารไปที่ต้นไปเลี้ยงต้นได้
ครับ ก็เหมือนคนไม่มีโรคก็คนก็จะแข็งแรงแล้วร่างกายเขาจะสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็สร้างสร้างความแข็งแรงให้กับตัวเองแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีก็คล้ายๆกับคล้ายๆกับคน
ใช่ค่ะ แข็งแรงขึ้น ค่ะ ใช่ ค่ะ เจริญเติบโตได้ดี ค่ะ พอเขาต้นไม้เจริญเติบโตสมบูรณ์ได้ดี
อ่าแต่ว่า อือฮึ
เขาก็จะ
ครับ
ออกผลผลิตให้เรา
นี่คือไตรโคเดอร์มา
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่ผ่านการทำแล้วก็ไม่ยาก
ค่ะ ไม่ยากค่ะ
อืมเอามาผสมเนี่ยอัตราส่วนยังไงครับในการใช้
อัตราส่วนที่ใช้ก็ใช้ประมาณที่ที่ใช้นะก็ใช้สิบถุง
ครับ
สิบถุงต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
ก็พ่นได้อ่าสองไร่
อ๋อครับ
พ่นครั้งหนึ่งเราก็ใช้ยี่สิบถุงน้ำสองถัง
ครับ พ่นทางใบหรือว่าพ่นใส่พื้นครับ
พ่นทางใบค่ะส่วนเม็ดเอาไปโรยที่พื้น
อ๋อครับ อ๋อ
โรยในพื้นใน
เม็ดเม็ดคือเม็ดเม็ดนี่ใช่ไหมเนี่ย
เม็ดข้าวที่เรากรองเอาเอาเอาเชื้อราสีเขียวออกแล้ว
เม็ดข้าว อ๋ออ๋ออ๋อครับ
เราขยำเสร็จเอาเม็ดข้าวที่เหลือเนี่ยเอาไปโรยในต้นที่เป็นราสนิม
ครับ
หรือต้นที่ไม่ยอมแตกใบอ่อนที่โตก็ไม่โตตายก็ไม่ตายอะไรเงี้ยพอเราเอาเม็ดข้าวไปโรยทุกอาทิตย์เนี่ยประมาณหนึ่งเดือน
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ
เราก็จะเห็นว่าต้นก็เริ่มออกใบอ่อนแล้วใบที่เป็นราสนิมเนี่ยเขาก็จะร่วงหายไป
ครับ อือฮึ
ต้นก็เจริญเติบโตได้ดี
ครับอันอันนี้ก็ผ่านการพิสูจน์ได้ได้ได้ทำแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช้ต้องใช้เวลานิดนึง
ครับแต่แต่เห็นผลที่
ค่ะประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยเห็นผลเลยค่ะ
ค่อนข้างพอใจเลย
ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
อืม อ่าถ้าถ้าสนใจอยากจะแลกเปลี่ยนความรู้นี่นี่จะจะจะได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ <laughs>
อ๋ออ๋ออ่าติดติดต่อได้ไงครับเนี่ยคือเกิดจากโทรศัพท์สอบถามอะไรอย่างเงี้ยเอ่อพูดคุยกันครับ
อ่า ศูนย์หกหนึ่งแปดหกเก้าแปดแปดแปดสี่ค่ะ
ครับครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เนาะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
มีความรู้มาแบ่งปันกันเนาะอ่าเพราะว่าหลายอย่างเราไม่รู้หลายอย่างที่เรารู้ก็จะได้แลกเปลี่ยนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะ
สิ่งดีๆจะได้ ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ที่ <laughs> เพนหลงด้วย มัวแต่คุยกับเพนเยอะบอกว่าอยากให้แฟนก็ทำบ้างบอกต้องเอาแฟนมา